ให้ตายเถอะฟีเจอร์ใหม่ iPhone ทำให้เราคลายกล้ามเนื้อได้ด้วย วันนี้เราอยู่กับ iPhone เจ็ด นะคะคุณผู้ชมซึ่งหลายๆคนเรียกร้องและดุดมามากเลยทีเดียวนี่คือ iPhone เจ็ด ค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมฟังดีๆนะจะรู้เลยว่ามันมีประโยชน์มากกว่าแค่โทรศัพท์แน่นอนแต่จะเป็นอะไรนั้นรับรองว่าฮากันท้องแข็งแน่นอนถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา เหนือสิ่งอื่นใดต้องบอกว่าณดุจเป็นคนจริงจังนะครับต้องพยายามอย่าตลกต้องพยายามกลบอยู่ในเขาเรียกอะไรนะในเรื่องราวของ iPhone ให้ได้นะจ๊ะอ่ะเริ่มต้นจาก iPhone เจ็ด ก่อนค่ะคุณผู้ชมมีคนถามเยอะมากเลยว่าเมื่อเทียบกับ หก เอส เป็นอย่างไรบ้างจริง iPhone เจ็ด พัฒนามากกว่า iPhone หก เอส เยอะเลยเยอะเลยทีเดียวบางคนถึงขนาดบอกว่าโอ้ถ้าพี่จะซื้อ หก เอส เนี่ยในราคาไอ้เจ้าเครื่อง refurbish เนี่ยมันประมาณสักเริ่มต้นนะ สี่พันห้าร้อย ถ้าเป็นตัว หก เอส แต่ถ้าเป็น iPhone เจ็ด เนี่ยจะเริ่มประมาณ ห้าพัน ต้นๆถึง ห้าพัน กลางๆซึ่งราคานี้เนี่ยมันถือว่าเป็นราคาที่โอเคถ้าเกิดไปซื้อมือหนึ่งตัวใหม่มันก็เป็นน่าจะเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นมันก็แพงนะแต่ถ้าซื้อ refurbish มันก็ ห้าพัน แต่เอาแล้วแต่คุณผู้ชมอ่ะเพราะ refurbish มันก็คืออย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปแล้วใช่ไหมครับว่าบอร์ดแท้แน่นอน iOS แท้แน่นอนแต่ว่าที่เหลือเนี่ยเทียบบทมันจะเป็นตัวของอย่าง body อันนี้คุณผู้ชมได้เป็นเอ่อ second hand มาก็คือมันเป็นเครื่องที่แบบว่า body แบบว่าอาจจะดูเยินๆหน่อยแต่ก็ได้ body แท้นะแต่ถ้าเป็นนดุดนะสู้ซื้อที่มันแบบเปลี่ยน body สวยๆมาดีกว่าไหมอันนี้มัน body อย่างนี้มันก็ดูเยินไปหน่อยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ให้คุณผู้ชมได้ดูกันส่วนจอเนี่ยนะนดุดไปสืบถามเพื่อนมาท่านหนึ่งที่อยู่ในวงการการซ่อมเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยจอเทียบเองเนี่ยเขาก็สามารถทำสีสันได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับของแท้มากแล้วอ่าประมาณนี้เขาบอกยิ่งรุ่นหลังๆเนี่ยยิ่งดีขึ้นเลยดังนั้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยดูเหมือน iPhone หก เอส iPhone หก หรือว่าแม้ทั้ง iPhone แปด ก็ตามแต่แต่ว่าตัวที่เขาเปลี่ยนจาก iPhone หก เอส มาเป็น เจ็ด เนี่ยก็คือตัวของลำโพงค่ะคุณผู้ชมรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า แล้วก็ลำโพงเปลี่ยนเป็นลำโพงคู่แทนดังนั้นถ้ามองเป็นลำโพงคู่เนี่ยก็ถือว่าเจ๋งในเรทราคานี้นะยิ่งซื้อ refurbish ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่แต่ถ้าซื้อมือหนึ่งได้มันก็ดีกว่าอยู่แล้วแต่ก็ต้องจ่ายเยอะกว่าอันนี้อยู่ที่คุณผู้ชมจะเลือกนะเดี๋ยวเราจะลองเปิดเสียงจาก YouTube ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าเทียบกันอย่างเช่น iPhone หก เอส ที่ขายกันอยู่ใช่ไหมตอนนี้ถ้าเป็นเครื่อง refurbish หรือเครื่องที่เขาขายขายกันในแอปเนี่ยมันก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทตัวนี้มัน ห้าพัน กลางๆใช่ไหมเอ่ย ห้าพัน กลางๆเนี่ยคุณได้ลำโพงคู่แล้วนะอันนี้ก็คือเหนือแล้วคุณเพิ่มแค่พันเดียวนี่คือเปลี่ยนเลยแล้วเสียงดีด้วย
ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
นี่เสียงดีเลยแหละคุณผู้ชมเสียงออกมาแบบโอเคมากลำโพงก็จะออกจากตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ด้วยดังนั้นตรงนี้ค่อนข้างจะยืนเหนือกว่าตัวของ หก เอส พอสมควรเลยส่วนเรื่องสีสันหน้าจอของ iPhone เจ็ด เนี่ยนะดูว่ามันก็สวยดีนะสวยดีตามแบบฉบับของ iPhone อยู่แล้วแต่อันนี้มันน่าจะเป็นจอเทียบแหละคุณผู้ชมแต่ว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าราคาแล้วนะดูแตะ หก เอส เนี่ยจะรู้เลยว่ามันค่อนข้างจะฝืดมือกว่าแต่พอเจ็ดปุ๊บเนี่ยมันดูดีขึ้นเลยนะอย่างที่เพื่อนนะดูบอกจริงว่าเออมันมันโอเคขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วนะไอ้พวกจอเทียบสมัยเนี้ยนะอย่าลืมว่าเมืองจีนนี่อะไรนี่ล้นโลกอ่ะคุณผู้ชมต้องใช้คำนี้อ่า มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม รุ่นนี้ความน่าสนใจอีกก็คือตัวกล้องเนี่ยก็คือจะดีกว่า หก เอส ด้วยนะดุก็ไปลองถ่ายนู่นถ่ายนี่มานะแต่ว่านดุดว่ามันก็อาจจะไม่ได้เชิง อันนี้คือกล้องหน้าค่ะคุณผู้ชมทำออกมาอันนี้ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Make Up Plus นะเพราะว่ากล้องหน้า iPhone ที่เป็นกล้องสดนี้นดุดบอกตรงๆนดุดรับไม่ได้ว่ะไม่ได้จริงๆอ่ะคือมันแย่กว่าที่คิดเยอะเลยอุตส่าห์แต่งหน้าแล้วสวยถ่ายกล้อง iPhone ปุ๊บให้ตายเถอะแต่ว่ากล้อง iPhone นี่ต้องยอมรับนะคะว่าพอมันเอาไปใส่พวกแอป Third Party หรือแอปที่เราโหลดมาเพิ่มอย่างเช่น Make Up Plus Beauty Plus อะไรเงี้ยคือมันดีมาก อันนี้นะดูเปิดแค่ประมาณเลเวลสัก สิบห้า หรือ ยี่สิบเท่านั้นเองนะมีจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือถือว่าน้อยมากก็ทำออกมาแบบเออกล้อง iPhone นี่เวลาไปใส่พวกแอป Third Party นี่มันสวยนะเพราะว่าสาวๆหลายคนเขาก็แนะนำนะดุดว่าเอ้ยพี่ใช้คู่กับแอป Snow เลยพี่สวยอ่าเออเริ่มเข้าใจเขาแล้วว่ามันสวยจริงๆนะเวลาใส่ Third Party แต่เวลาเรารีวิวต้องรีวิวจากกล้องจริงๆใช่ไหมมันก็เลยรับไม่ได้แต่พอใส่ Third Party เออดูดีอยู่ส่วนตัวกล้องหลังเนี่ยนะคุณผู้ชมก็คมชัดแล้วก็สวยงามกว่า หก เอส แน่นอนนะสีสันต่างๆแม้ว่าอันนี้เนี่ยนดุดมองว่ามันเป็นเครื่องรีใช่ไหมแต่ว่าดูเหมือนว่ามันเป็นกล้องที่แบบว่าคุณภาพนี่ก็คือโอเคเลยอะเห็นแล้วหิวได้เลยเรามองว่ามันมันไม่ได้แย่เลยนะสำหรับกล้องเทียบตัวนี้มันก็ใช้ได้อยู่นะเออคือถ้าเทียบกันมันก็โอเคอะถ้าต้องจ่ายมือหนึ่งเป็นหมื่นมันก็แล้วแต่คนมองนะไม่แน่นะกล้องแท้มันอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้นะ <laughs> ใช่ไหมก็โอเคอันนี้มันดูมัวๆเพราะควันมันขึ้นคุณผู้ชมถ่ายออกมาแล้วดูบอกว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคลองกดกดเล่นดูนะแล้วก็งานวิดีโอนี่ก็ต้องต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับ Android นะตรงนี้นี่ iPhone ถือว่าใช้ได้เลยแต่ถ้าเทียบกันกับรุ่นท็อปสมัยนี้อย่างเช่นคุณจะเอา iPhone เจ็ด ตัวนี้ไปเทียบกับ เอส สิบ นะดุดอย่างเงี้ยโอ้โห เอส สิบ มันดีกว่าอยู่แล้วมันถึงงานวิดีโอนะแต่ถ้าเป็นรุ่นชนแบบรุ่นท็อปท็อปชนกันอย่างเช่น iPhone เจ็ด Pro Max หรือ สิบเอ็ด ธรรมดาชนกับ เอส สิบ เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแลกกันไปคนละหมัดนะเรื่องสีเรื่องการสั่นอันนี้ก็อยู่ที่คนละหมัดเลยคราวนี้ตัวนี้อัดได้ระดับ โฟร์ เค สามสิบ แล้วก็ตัว Full เอช ดี ระดับ หกสิบ เนี่ยเขาก็สามารถอัดได้เช่นกันรวมถึงการโฟกัสสีสันของวิดีโอของ iPhone เนี่ยนดุต้องใช้คำว่าไว้ใจได้ต้องใช้คำนี้เลยมันไว้ใจได้คุณซื้อเครื่องนี้มามีคนถามกันว่าพี่แล้วแบบเราจะใช้ตัวของแอปพลิเคชันเนี่ยได้ปกติหรือเปล่าเจ้าพวกเครื่องพวกนี้ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ก็ประมาณนี้เลยคุณผู้ชมแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมนดุดเนี่ยโหลด Blade and Soul มาเล่นเครื่องนี้รันด้วย ซี พี ยู Apple เอ สิบ ค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นแบบ Quad Core นั่นเองหรือเป็นแบบสี่แกนซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห iPhone กว่าจะออก Quad Core มาเนี่ย Android นี่ไปแปดหัวร้อยหัวแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น Quad Core ออกมาแต่ประสิทธิภาพเนี่ยยอดเยี่ยมมากถามว่าเล่นเกมเป็นยังไงในปัจจุบันสำหรับ iPhone เจ็ด นะดุบอกได้เลยว่าพอเล่นได้ใช้คำนี้เลยนะไม่ถึงขนาดลื่นมากเท่าที่ดูลองเล่นดูเนี่ยแม้ว่าทาง Apple เองเนี่ยจะบอกมาว่าตัวของ Apple เอ สิบ ตัวนี้เนี่ยดีกว่าก็คือเอาง่ายๆ iPhone เจ็ด ตัวเนี้ยเร็วกว่าตัวของ iPhone หก เอส เนี่ยประมาณ สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบครึ่งหนึ่งก็ตามแต่แต่บอกได้เลยว่าประสบการณ์การเล่นเกมเนี่ยนดุบอกเลยว่าไม่ไม่ได้รู้สึกแตกต่างเท่าไหร่คือรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงกันแล้วพอจอมันเป็นแค่ เอช ดี แบบนี้ใช่ไหมเอ่ยเวลาเราเปิดเกมเนี่ยต่อให้เราปรับไปสูงปรับไปสูงสุดเนี่ยภาพมันก็มันก็ได้แค่นั้นนะแล้วก็ที่สำคัญนะผู้ชมนี่อันนี้แบบปานกลางนะถ้าปรับไปที่สูงมากนี่ก็คือต้องระดับ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ ถึงจะเอาอยู่อันนี้ก็ปรับได้ไหมปรับได้แต่ว่าข้อเสียของมันเลยนะนดุดมั่นใจเลยว่าใครใช้ iPhone เจ็ด อยู่น่าจะตอบตรงนี้ได้เหมือนกันเลยเครื่องร้อนมากแบบโอ้โหอะไรมันจะร้อนขนาดนี้ไม่น่าแล้วเขาแซว Apple กันยับเพราะนดุดเนี่ยมาเริ่มรีวิว iPhone จริงๆตอน iPhone แปด นะ iPhone เจ็ด เนี่ยนดุดไม่ได้รีวิวโอ้โหมันแบบอภิมหาร้อนเลยคุณผู้ชมไอแรงไอลื่นเนี่ยเข้าใจได้แต่โอ้โหร้อนแบบร้อนเอาตายอ่ะคุณผู้ชมบางคนบอกว่ามันร้อนขนาดนี้พี่คือถ้าไม่เล่นเกมไม่ร้อนค่ะเล่น YouTube เล่น Facebook ปัดไปปัดมาไม่ร้อนแต่พอเล่นเกมนี่โอ้โหอะไรเนี่ยมันจะร้อนถึงขนาดว่าเอาเป็นว่าถ้าใครปวดเมื่อยอยู่นะคุณเอาเครื่องนี้ไปอังคอให้ตายเถอะฟีเจอร์ใหม่ iPhone ทำให้เราคลายกล้ามเนื้อได้ด้วยมันร้อนขนาดว่าเอาไปแตะคอแล้วแบบโอ้โหมันร้อนนะบางคนอาจจะประยุกต์ได้นะเล่นเปิด Blade and Soul แบบนดุดไว้สักชั่วโมงหนึ่งตอกไข่ไว้ข้างหลังโป๊ะไข่อาจถึงขนาดสุกได้เลย <laughs> แซวเล่นแซวเล่นคือมันร้อนมากคุณผู้ชมก็คือร้อนร้อนไม่พอนะโอ้โหกินแบตเตอรี่แบบเละเทะเลยคือถ้าเกิดว่าให้เปรียบเทียบเนี่ยคือตัวเนี้ยมันลื่นไหลกว่า หก เอส อยู่ระดับหนึ่งแต่ว่ากินแบตเตอรี่แบบว่าโอ้โหแบบหนักกว่า หก เอส เยอะมากเลยนะนะใครซื้อ iPhone เจ็ด เนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วไม่ได้เล่นเกมนดุดว่าเขาเอาอยู่นะแบตเตอรี่แต่ว่าน่าจะแบบว่าห้ามใช้หนักมากถ้าใช้หนักๆหน่อยเนี่ยนดุดว่าสักเลยครึ่งวันหน่อยสมมติเราออกจากบ้านสักแปดโมงใช่ไหมสัก สี่ห้าโมงเนี่ยนดุดว่าต้องมีแดงๆมากหรืออาจจะก่อนหน้านั้นจะแดงอีกนะตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะต้องเป็นจุดพิจารณาเลยว่าถ้าจะซื้อ iPhone เจ็ด ในปีนี้สิ่งที่คุณจะเจอคือมันแบตเตอรี่ลดเร็วมากแล้วก็ร้อนมากเวลาเล่นเกมนะย้ำเฉพาะเล่นเกมนะคะที่มันจะลดแบบว่าโหเอาเป็นเอาตายมากแล้วก็ส่วนเรื่องลื่นไหลเนี่ยใช้ได้อยู่แต่พอมันร้อนปุ๊บเนี่ยก็กระตุกเป็นเจ้าเข้าเหมือนกันอันนี้ก็ที่เขาแซวๆกันมันก็เป็นแบบนี้แหละส่วนแรมเนี่ยรุ่นนี้ให้มาที่สองกิกก็คือเยอะขึ้นมาหน่อยตัวแรมสองตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่าเวลาเราใช้แรมสองตัวนี้เกมไม่ไม่เคยเด้งนะคะก็คือ Blade and Soul ก็เล่นได้ไม่ได้เด้งอะไรส่วนแบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยถึงบอกว่าจะลดเร็วนะแต่ว่าตามหลักแล้วเนี่ยเขาให้ตัวของแบตเตอรี่เนี่ยมาเยอะกว่านะตอนรุ่นเก่าเนี่ยเขาให้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นิดๆอันนี้เขาให้มาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ท่านถามนดุดนะที่เคยรีวิว หก เอส มาก่อนหน้านี้นดุดว่า หก เอส แบตเตอรี่ทนกว่าตัวนี้ตัวนี้มันแบตหมดเร็วมากๆเลยนะดังนั้นจุดเด่นของ iPhone เจ็ด ในปีนี้คืออะไรบ้างคุณผู้ชมหนึ่งละนะกล้องหลังเนี่ยถ่ายดีเลยนะแล้วก็วิดีโอเขาก็มีกันสั่นด้วยนะดีเลยสองมีลำโพงคู่อ่าสามตรงนี้เนี่ยเขาสามารถกันน้ำกันฝุ่นหรือว่าทนน้ำทนฝุ่นได้ในระดับหนึ่งเมตรนั่นเองแต่ย้ำเลยนะคะว่าเครื่อง refurbish ที่ถูกแกะมาเนี่ยนดุดเดาว่าเขาน่าจะกันน้ำไม่ได้แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจมันอยู่ที่ว่า refurbish เจ้านั้นเขาเก่งขนาดไหนเพราะว่าอย่าลืมว่า Apple ก็ประกอบที่จีนดังนั้นดุดคิดว่าเขาน่าจะมีวิธีที่จะทำให้มันกันน้ำได้แต่ถึงกันนั้นแล้วนดุดก็ไม่แนะนำใครที่ซื้อเครื่องมือหนึ่งอันนี้สบายใจได้เลยเรื่องทนน้ำทนฝุ่นนดุดรับประกันว่าเขาทำได้ตามมาตรฐาน Apple แน่ แต่ถ้าไปซื้อเครื่อง refurbish มาแบบนี้แล้วไปโดนน้ำนดุดว่าน่าจะมีร่วงกันบ้าง มันก็อยู่ที่ร้านอะแต่นดุดไม่ค่อยไว้ใจอะเครื่องอะไรที่มันถูกแกะออกมาแล้วเราจะไปไว้ใจได้ยังไงใช่ไหมเออถึงแม้ว่ามันจะถูกกว่าครึ่งนึงก็ตามแต่ว่าอย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่าเนาะแล้วก็ปุ่ม Home เนี่ยตัวนี้นะครับผู้ชมก็จะรองรับตัวของ ทรี ดี Touch ด้วยเออ ทรี ดี Touch นะแล้วก็เร็วกว่าตอนเป็น iPhone หก เอส เลยทีเดียวนะคราวนี้ตัวซอฟต์แวร์ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเราสามารถใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยได้นานกว่า หก เอส ไปอีกประมาณหนึ่งปีเป็นอย่างน้อยดังนั้นในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย หก เอส น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ถูกทิ้งไปแล้วก็ iPhone เจ็ด ก็จะต้องบวกไปอีกหนึ่งปีเป็นอย่างน้อยนั่นเองเราสามารถใช้เครื่องพวกนี้นะคะผู้ชมเหมือนกับเครื่องแท้ทุกอย่างเลยดังนั้นต้องแยกออกว่าเครื่อง Copy กับเครื่องรีเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเครื่องรีมันก็เป็นเหมือนทางเลือกทางหนึ่งของคนที่อาจจะมีงบน้อยหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะโอเคสรุปโดยรวมแล้วกันนะนดุดว่ามันดีกว่า หก เอส ดีกว่า หก เอส แต่ถ้าเอาไปเล่นเกมปุ๊บคุณจะรู้เลยว่ามันสามารถแก้ปวดเมื่อยได้ด้วยนะโอเคไหมอย่าขำกันเยอะแล้วกันนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ล่ำลาแล้วนะจ๊ะนี่คือ iPhone เจ็ด Refurbish นั่นเองหรือเครื่องซ่อมหรือเครื่องมือสองเครื่องนอกเครื่องอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่มือหนึ่งนะคุณก็จ่ายน้อยกว่าปกติเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่าคุณก็ต้องแลกกับสิ่งที่มันเสียไปหลายๆอย่างแล้วก็อะไหล่เนี่ยนอกจากบอร์ดแล้วก็น่าจะเทียบหมดนะแต่อย่าง body แท้อย่างเงี้ยมันก็เยินนะนะสู้เปลี่ยน body ปลอมมาก็ <laughs> เยินขนาดนี้แต่เปลี่ยน body นี่ใครๆก็ทำได้นะคุณก็ไปให้ร้านช่างบอกเลยพี่ผมอยากเปลี่ยน body เขาทำให้คุณได้นะถ้าร้านที่เขารับทำไม่มีปัญหาอะไรก็ได้ iPhone ใหม่ตลอดเวลาใช่ไหมเอออะไรจออะไรก็หาง่ายด้วยอ่ะสำหรับวันนี้ก็ล่ำลาไปแล้วยังไงเดี๋ยวนดุดก็จะทิ้งลิงก์ที่ดุดไปซื้อมาให้เหมือนเดิมแล้วกันเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยนดุดก็ทิ้งไว้นิดหน่อยคนก็ไม่ได้ไปแห่ไปซื้ออะไรขนาดนั้นหรอกคุณผู้ชมแต่ว่าพอไม่ใส่คนบ่นมากกว่าเฮ้ยพี่แล้วพี่ไม่ใส่ละเออเดี๋ยวใส่ให้จ้าใจเย็นนะจ้าเดี๋ยวใส่ให้โอเคเจอกันใหม่เทปหน้านะจ้าวันนี้ก็ไปกันแบบสบายๆจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย